สวัสดีครับ พบกับผมช่างมอสนะครับ ร้าน Mister Service วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการลอกจอ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ หน้าจอแตกอย่างนี้ และยังสามารถทัชสกรีนได้ปกติ ตัวเนี้ยไม่ต้องทำการเปลี่ยนหน้าจอใหม่ สามารถนำมาลอกกระจกจอได้นะครับ โดยเราก็จะทำการลอกกระจกที่มันแตกนะครับ โดยเอาตัวเนี้ยเปลี่ยนเข้าไปเดี๋ยวเราไปดูที่การลอกกันเลยครับ หลังจากที่เราทำการลอกกระจกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เหมือนใหม่เลย อันนี้กระจกตัวเก่านะครับ ที่เราทำการลอกออกไป ตัวนี้ก็สามารถทัชสกรีนอะไรได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาทาง ไลน์ หรือไม่ก็เพจ Facebook นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาหน้าร้าน สามารถส่งเครื่องมาได้ทาง Kerry ไปรษณีย์ Flash Express และ เจ แอนด์ ที นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ